สวัสดีทุกคนค่ะ ในที่สุดนะคะ วันนี้ที่รอคอยของ Paifeng ก็มาแล้วค่ะเนาะ Paifeng ตอนนี้มีดอกแมนดาร่าทั้งหมด 294 ดอกแล้วค่ะทุกคน เนาะตอนนี้ Paifeng สามารถแลกกล่องที่ Paifeng รอนานมากแล้วนะคะ เนาะแลกกล่องอันนี้ได้แล้วค่ะ อันใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะ เขาจะใช้ทั้งหมด 280 ดอกในการแลกนะคะ ในกล่องนี้มีอะไรให้เราบ้างมาดูกันค่ะ มีเครื่องมือซ่อมแซม 40 อัน คำสั่งเดินธุดงค์นะคะอีก 10 อันเนาะ แล้วก็ห้ามมนต์ปราบมาร 20 อันเนาะ แล้วก็ฐานไปเฉียวเชิงอีก 10 อัน แล้วก็ค่าเกียรติยศตระกูลมู่หยงอีก 300 แต้มนะคะ แล้วก็ป้ายตระกูลใหญ่อีก 30 ป้ายเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ได้ค่าถ่ายเทฝึกฝนตระกูลใหญ่ก็คือเอามาฝึกวิชาได้แหละค่ะเนาะอีก 1.5 แสนแต้มเลยทีเดียวนะคะ แล้วยังมีโอกาสได้ผงสายทองกับผงหยกดำอีกด้วย โอเคค่ะงั้นเรามาแลกกันเลยดีกว่านะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะว่า Paifeng จะโชคดีได้ผงสายทองกับผงหยกดำมาบ้างหรือเปล่าเนาะ เมื่อก่อนผงสายทองผงหยกดำราคาดีมากเลยนะคะแต่นี้ราคาถูกมากๆแล้วเนาะเพราะคนใช้อาวุธทองอาวุธหยกกันเต็มไปหมดแล้วเนาะราคามันเลยร่วงกรูเลยทีเดียว โอเคมาลุ้นกันค่ะทุกคนอ้าย อุ๊ย ไม่ได้เลยนะคะ รู้สึกจะไม่ได้ผงหยกดำเลยได้กับเขามาเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะเนาะเราได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ นี่เอาไว้ฝึกอาวุธได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอานี้เอาไว้ up skill ได้นะคะ นี่เรากี้ Paifeng ก็ได้ค่ามนต์ปรับปรามมาเพิ่มอีกนะคะอีก20 เล่มนะคะผงหยกดำไม่มีมานะคะ โอเค เนาะ ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องการปลูกกันดีกว่านะคะ การปลูกต้นแมนดาร่านะคะเกิด Paifeng ปลูกด้วยตอนแรกที่ Paifeng แนะนำไปคิดไว้แล้วว่าเอ้ยเราปลูกคนละครึ่งดีไหมใช้ไอ้เม็ดที่เสียเงินหลวง10 ตำลึง4 อัน แล้วก็ เม็ดที่เสียเงินล่างอีก20 ตำลึงอีก4 อันเนี่ยมันจะทำให้เรามีเงินในการอะไรนะในการลักพาตัวได้สะดวกขึ้น หรือเป็นการไถ่ตัวได้สะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่พอ Paifeng มานั่งคิดดูแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อแบบนี้ค่ะ มันจะแพงมากเลยนะ เนาะก็คือ40 ตำลึงเนี่ยเราสามารถ เราปลูก40 ตำลึงอะค่ะ เนาะเราต้องใช้ทั้งหมด80 ตำลึงนะคะ ถึงจะไอ้นี่ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราใช้40 ตำลึงนะคะหาร 2.5 นะ คือทั้งหมดคือค่ามวล16 เล่มเข้าไปแล้วทุกเพื่อน เนาะ40 ตำลึงคือค่ามวล16 เล่มนะคะ เพราะตอนนี้ค่ามวลอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ตำลึงเนาะ นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราใช้2วันคือ80 ตำลึงเนาะคะ เท่ากับเรา เสียเงินไปซื้อ5มวลถึง32เล่มเลยทีเดียวทุกคน เนาะ Paifeng เลยคิดว่าวิธีนี้ไม่น่าจะ work นะคะถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บคะแนนของสำนักมู่หยงเนาะเพราะที่ Paifeng เคยแนะนำเพื่อนๆไปว่าเอ้ยใช้วิธีนี้ดีกว่าไหมจะได้ประหยัดเงินล่างด้วยเนาะแต่นั่นคือตัวละครที่ Paifeng เล่นอีกตัวหนึ่งคือเขาเล่นอยู่มู่หยงอยู่แล้วนะคะคือเล่นอยู่สำนักมู่หยงเก็บ skill ของมู่หยงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเพราะตัวนั้นตัวละครอีกตัวหนึ่งของ Paifeng อ่ะเป็นตัวสายภายในเนาะดังนั้นอ่ะเขาเล่นมู่หยงได้นะคะแต่ตัวละครตัวนี้ของ Paifeng นะเป็นสายภายนอกนะคะไม่สามารถเล่นตระกูลมู่หยงได้เนาะดังนั้นถ้าเรา จะมาทำวิธีเดียวกันแบบนั้นนะมันก็จะเปลืองนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ใช้ skill ของมู่หยงเนาะหรือว่าเราจะเลียเก็บไว้เล่นๆ <laughs> ก็ได้แต่ว่ามันก็จะเปลืองเงินนะคะดังนั้น Paifeng คิดว่าตัวละครตัวนี้เนาะถ้าเอาให้คุ้มที่สุดนะคะเราใช้เงินล่างทั้งหมดเลยดีกว่านะคะใช้เงินล่างในการปลูกทั้งหมดดีกว่าที่จะใช้เงินบนนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้เงินล่างเนาะเราเหมือนกับได้5มวลมาฟรีๆเนาะแต่ถ้าเราใช้เงินบนอ่ะมันเหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องเสีย ค่า5มวลตกเล่มหนึ่งตั้ง4ตำลึงได้นะทุกคน เนาะอันนั้นจากที่ Paifeng วิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะว่า เพื่อให้ประหยัดเงินมากที่สุดแล้วเหมือนกับเป็นการได้5มวลฟรีๆเนาะเราใช้เงินล่างปลูกดีกว่าค่ะนะคะเราใช้เงินล่างปลูกดีกว่า เนาะจะประหยัดกว่ากันเยอะเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เงินบนเนี่ยโอ้โห เราเอาเงินไปซื้อ5มวลดีกว่าไหมอย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะ เนาะดังนั้นนะคะถ้าเกิดเราปลูกด้วยเงินล่างเนาะ วันหนึ่งอ่ะเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ96ดอกนะคะวันหนึ่งนะคะคืนหนึ่งอ่ะเราจะได้อยู่ที่96ดอกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราขยันจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเราขยันมากๆเลยนะ เราอาจจะได้อยู่ที่เกือบ200ดอกได้เลยนะคะ เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกเพราะไอ้ตัว96ไอ้ตัวเงินล่างเนี่ยค่ะมันใช้เวลาเติบโตทั้งหมด12ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าเราแบบว่าเอ้ย จะปลูก2รอบอ่ะ เราก็จะได้ต้นไอ้ดอกแมนดาร่าเยอะขึ้นนะคะแต่ปัญหาก็คือ เงินล่างมันไม่พอแน่นอนนะคะเพราะว่าเงินล่างปกติทุกวันนี้เราอ่ะใช้ได้สูงสุดเพียงแค่360ตำลึงต่อวันเท่านั้นเนาะแต่ว่าต้นแมนดาร่านะคะถ้าเรา ซื้อแค่8ดอก8เม็ดเนาะเราใช้ทั้งหมด160ตำลึงนะคะดังนั้นน่ะถ้าเกิดเราจะปลูก2รอบจริงๆนะคะเราต้องใช้เงินทั้งหมด320ตำลึงเลยทุกเพื่อนๆ เนาะ มันแพงมากๆนะคะ <laughs> เนี่ย อุ้ย เราต้องใช้ไม่ใช่320ลึงเราต้องใช้เราปลูกเราใช้แค่16เราไม่ใช้20โอเค เห็นไหมคะ ถ้าเราปลูก2รอบต่อวันเนาะเราใช้เงินตำลึงล่างทั้งหมด320ตำลึงล่างนะคะ ซึ่งมันแพงมากๆเลย เราแทบจะไม่มีเงินเอาไว้ไปซื้อพวกของลักพาตัวนะคะ แทบไม่เหลือเลยเนาะหรือจะไปไถ่ตัวใครนี่ไม่ต้องหวังเลยทีเดียว นะคะ สัญญาเนี่ยอันนึงก็ต้อง3ตำลึงกว่าแล้วค่ะเนาะถ้าเราปลูก2รอบอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่รัดตัวแล้วมากๆเนาะนอกจากอีกรอบนึงจะปลูกแค่4ดอก <laughs> 4ต้นพออะไรประมาณนี้นะคะ เนาะเพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะแต่ตัว Paifeng มองว่าเราทำวันหนึ่งให้ได้อยู่ที่วันละ96ดอกก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เนาะ12คูณ8นะคะได้96เดือนหนึ่งนะคะเราจะได้ทั้งหมด 2,880 ดอกเนาะ เดือนหนึ่งนะคะได้ 2,880 ดอกเราใช้ในการแลกกล่องครั้งหนึ่งอ่ะ280 ดอกนะคะดังนั้นน่ะเดือนหนึ่งเราจะแลกได้ทั้งหมด10กล่องนะคะ10กล่องก็คือ205มวนนั่นเองนะคะเราจะได้เดือนหนึ่งฟรีๆมาอยู่ที่205มวน นะคะ5มวนปักปีศาจใช่ไหมคะ205มวนเนี่ยก็ตกอยู่ที่500ถึง600ตำลึงเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องเสียเงินบนนะคะแต่เราก็สามารถได้เงินตรงนี้มาฟรีๆนะคะได้เงินมาตรงนี้มาฟรีๆหรือไม่ถ้าเกิดเราปลูก2รอบจริงๆเราก็ลักพาตัวแค่พองามเนาะมีเงิน40ตำลึงเนี่ย ไปลักพาตัวเนี่ยได้ประมาณ13ครั้ง เนาะแต่ว่าจะติดหรือติดไม่ติดไม่รู้นะคะแต่ว่า13ครั้งเนี่ยเราจะได้เงินแค่จากแค่ตรงนั้นเนาะเราก็จะได้5มวนอยู่ที่เดือนละ400เล่มนะคะหรือเงินอยู่ที่ประมาณ1ช่างนั่นเองเนาะถ้าเราปลูกแบบ2รอบเลยนะแบบจับเวลาให้ดี12ชั่วโมงปุ๊บรีบวิ่งมาเลยค่ะ มาเคลียร์นะคะเราก็จะได้มา อีกเท่าไหร่นะ อีกครึ่งหนึ่งอีกเท่าหนึ่งเลยทีเดียว โอ้ย Paifeng ยังไม่ทันปลูกเลยมันถีบ Paifeng ออกมาแล้ว <laughs> โอเคค่ะงั้นยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมาปลูกต้นแมวล่าเหมือน Paifeng เนาะเราจะได้เปิดจุดด้วยกันเย่โอเคค่ะงั้นวันนี้สวัสดีค่ะ